ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดินณมัสยิดดารุตตักวาหมู่ที่ 8 ตำบลตะนะปูเต๊ะอำเภอมะนังสตาจังหวัดยะลาในวันนี้ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดนับเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชน และเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานและมีแนวโน้มแพร่ระบาดรุนแรงและขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้น กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นยุทธศาสตร์พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีเป้าหมายในการขจัดปัญหายาเสพติด ด้วยวิสัยทัศน์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืน ด้วยพลังสามัคคีของชาวบ้าน ให้พึ่งพาตนเองบนพื้นฐานของทุนทางสังคม ที่มีอยู่และต่อยอดไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา โดยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกันให้ทำดี จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป